สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะนะครับ
ชะเอมค่ะ
เราวันนี้ป๊ะกับเชเอมจะพากันไปเที่ยวครับ วันนี้ป๊ะกับเชเอมพากันมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติพุเตย โดยเราจะไปเดินน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ตะเพินคี่กลางแล้วก็ตะเพินคี่น้อยกันนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ได้เปิดกันบ่อยๆให้เดินที่อุทยานแห่งชาติพุเตยเนี่ยนะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดในรอบ 3 ปีเลยจากโควิดที่ผ่านมานะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่ใกล้ๆยอดเขาเทวดาของอุทยานแห่งชาติพุเตยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถลงไปที่จุดเริ่มต้นของการเดิน แล้วเดินกลับขึ้นมาที่ลานกางเต็นท์นะ 6.5 กิโลเมตร จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวรับชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดจอดรถนะครับ จะมีป้ายนี้อยู่ ป้ายว่าไปลานกางเต็นท์ตะเพินคี่นู่นนี่นั่นนะก็คือลงมาจากหมู่บ้านตะเพินคี่ตรงลานกางเต็นท์เมื่อกี้ประมาณ 7 กิโลนะ ก็มาถึงตรงนี้มีที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปอีกหน่อยนึงนะไอ้ทางที่เรามาเมื่อกี้คือทางที่ขึ้นไป ลานกางเต็นท์เดี๋ยวลงไปนิดหน่อยนึงจะมีทางลงไปน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ นี่ครับ ป้ายน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ลงไปตรงนี้ 500 เมตรเนอะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังไปนะ ตอนนี้ขอเดินก่อน ทางค่อนข้างชันลงหน่อยนะครับ ทางเดินนี่ข้างๆนี่เป็น เหวลงไปเลยนะครับ นี่เราเริ่มเดิน 8:30 เข้ามา อากาศดีมากๆเลยวันนี้ ขอพูดรายละเอียดของการมาที่นี่นิดนึงนะครับ มันจะมีประกาศอยู่หน้าเพจอุทยานแห่งชาติพุเตยเนอะว่าเฮ้ยน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ตะเพินคี่น้อยเปิดให้เดินศึกษาธรรมชาติแล้ว เราก็อ่านรายละเอียดแล้วก็ทักเข้าไปนะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเดินยังไง เป็นยังไงบ้าง ติดต่อที่ใคร จ่ายตังค์เท่าไหร่อะไรยังไง ก็มันจะมีเรทราคาอยู่เดี๋ยวผมแปะเรทราคาไว้ให้ อย่างไม่ได้มาก3คนก็จะตกคนละ300 บาท แล้วก็ระยะทางเดินเนี่ยประมาณแค่ 6.5 กิโลนะ คือ 6 โลครึ่งแหละ ใช้เวลาเดินประมาณ 4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง เดินจากจุดที่เราลงเนี่ยกลับไปที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่นะครับ เราจะลงมาก่อนแล้วเดินไปประมาณ 500 เมตรถึงน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ ปกติทางนี้มันก็จะเหมือนให้เปิดให้เดินได้นะ เดินเข้าไป 500 เมตรแล้วกลับออกมา แต่ไม่ค่อยมีใครมานะครับ ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงน้ำละ อยู่ไกลๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศระหว่างทางเดินไปเรื่อยๆนะ ที่ทางศึกษาธรรมชาตินี้นะครับ ก็น่าจะเปิดให้เดินอยู่เรื่อยๆแล้วนะ หลังจากที่ติดโควิดมานาน ยังไงก็ลองทักไปที่เพจอุทยานดูแล้วก็จองดูนะครับ เขาค่อนข้างบริการดีมากเลยนะ ตอบเร็ว ตอบรู้เรื่อง ก็ลองทักไปที่เพจ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจ่ายกันที่หน้างาน เวลาจะมานี่ก็ต้องไป ลงทะเบียนที่ที่ทำการอุทยานก่อนนะครับ เพื่อเขาจะได้ดิวกับเจ้าหน้าที่ให้อีกทีหนึ่งนะ คือถ้าเกิดสมมติเรามาแล้วเราขึ้นมาที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่เลยเนี่ยไม่ได้ต้องแวะไป ที่ที่ทำการอุทยานก่อน ซึ่งห่างจากลานกางเต็นท์นะต้องปักหมุดดีๆ ซึ่งถ้าเกิดได้ดูคลิปอุทยานแห่งชาติพุเตยเราอะคือเราไปลงทะเบียนมาเมื่อวานก่อนมาเดินนะ ก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ แล้วก็ตอนนี้มีแต่ป่าไผ่นะล้อมรอบเราไปหมดเลย
แต่นี่มันก็ชันนะถ้าจะขึ้นลงนี่มันก็ชันนะ
เริ่มได้ยินเสียงน้ำใกล้เข้ามาละ อีก300เมตรถึงน้ำตกละ โอ้ตรงนี้มีลำธารน้ำเล็กๆด้วยนะ ยังมีพอมีน้ำบ้างนะ มันไม่หลงกลอ่ะ แมลงมันเห็นใยแมงมุมอ่ะสงสารแมงมุมเลย ดอกอะไรไม่รู้ตรงนี้ สวยมากเลย เพื่อนๆรู้บอกหน่อยนะดอกอะไร คล้ายๆหงส์เลยอะเวลามันเนี่ย ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย
เออ
ดอกเนี้ย
จะมีสีเหลืองกับสีขาวอย่างเงี้ย
เนี่ย
อืมมีสีเหลืองกับสีขาว
เหมือนหงส์เลยเหมือนหงส์บิน
ไม่มีเม็ด
มีสีเหลืองสีขาวนี่น่าจะผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่กลายเป็นเม็ด
อัน
นี่เป็นปักแล้ว
ไอ้ที่ชูออกมานี่จะเป็นเกสรตัวเมียนะ
เกสรตัวผู้
ที่ชูออกมาเป็นคอหงส์เนี่ยนะ
อ๋อเกสรตัวเมียที่ยาวๆอ่ะหัวหงส์อ่ะ
สวยมาก เราเดินกันมา10 นาทีแล้วนะ มาเจออีกประมาณ100 เมตรถึง แต่เดี๋ยวตรงนี้มันวิวสวยมากเลย เป็นป่า
นี่ต้องระวังไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมันจะบินหนีไปซะก่อน ตัวใหญ่มาก มันกำลังท้องแก่
ตั๊กแตนข้าว
เออ ตั๊กแตนมวยตั๊กแตนตำข้าวภาษาจีนเรียกเฉาเก๊า
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ดิ
มันมา
นี่
รอจัดการ
มันเป็นสัตว์อันตรายมากนะอะไรแล้วก็สู้มันยากนะ
เห็นแมงมุมไหมเนี่ย
มันกินแม้กระทั่งนกอ่ะ
เว้ยจริงเหรอ
เออมันคีบอยู่เลย
ถามใครถามพ่อถามเจ้าหน้าที่ดี
ไม่
เจอลำธารอีกแล้วนะครับ แต่เราก็เดิน เลาะลำธารนี้มานั่นแหละ เจ้าหน้าที่ชี้แจงมาว่าลำธารนี้ไม่เคยแห้งเลยนะครับ มีน้ำไหลตลอดปีเลย แล้วลำธารพวกนี้ก็คือน้ำมันจะไปไหลลง ห้วยลำตะเพิงนะครับ ซึ่งอยู่แถวแถวอุทยานนี่แหละ หรือไม่ก็ไปทางเขื่อนศรีด้วยนะครับ
กลางคืนนะครับผมเอา
เป็นคำบอกเล่าจากชาวบ้านมานะ
ขวดน้ำอ่ะตัดแล้วก็ไปครอบ
ตรงนี้สวยมากเลย อีก100 เมตร
เจ้าหน้าที่บอกว่าข้างล่าง
เนี่ยเพราะตรงนี้เหมือนไม้มากเลยอะ
เออ
ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมีไฟป่า
ใช่
สัตว์ตัวเล็กๆก็จะเข้าไปหลบในนี้ มีรอยไฟไหม้ เคยมีไฟป่าตรงนี้ด้วย
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know.
ธรรมชาติยังมีอยู่มากเลย ดูใบนี้สิ ดูใบนี้สวยมากเลยอ่ะ
So much I can find my way. We got everything here.
สวยมากสวยมาก ดู
Makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth
เดินมาครึ่งชั่วโมง
เจอน้ำตกแล้วครึ่งชั่วโมงเอง
that with you I feel alive. You'll be the last one I think about. We got time on our side.
ไม่แน่ใจว่าเสียงดีไหมนะ แต่ตอนนี้เราจะมาถึงน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่แล้วนะครับ เดินมาประมาณ 500 เมตรเนอะ จริงๆใช้เวลาไม่นานแต่เราเดินไปถ่ายรูปไปเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากเลย วันนี้อากาศดีมากเลย น้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวยมาก แล้วก็มันมาจากข้างบนนู้นเลยนะ ถ้าเห็นนะ มาจากข้างบนไหลลงมาเป็นทาง สวยมากจริงๆ น้ำตก feel แบบ feel กาญอะ feel เอราวัณ feel ห้วยแม่ขมิ้นแถวนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปชั้นต่อไปนะครับ เป็นน้ำตกตะเพินคี่กลางนะครับ เห็นพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าสวยกว่านี้อีก ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ นี่เพิ่งเดินมา 500 เมตรอะเลย 6 กิโลเมตร ไม่รู้เป็นไงบ้าง ไปกันดีกว่า
ทีหนึ่ง
คือน้ำตกเนี่ยสมัยก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนู้นหลายล้านปีเข้ามันก็ตกแล้วก็กัดเซาะแล้วมันก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆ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 ที่เห็นข้างๆเนี่ยแล้วก็เดินไปนี้แล้วได้อีกล้านปีมันอาจจะเดินไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันกัดเซาะแล้วที่แหล่งที่เห็นเนี่ยก็คือบริเวณเนี่ยเคยเป็นน้ำตกมาก่อน
อืม
เขาเรียกว่าน้ำตกเดินได้
It's a miracle that you and I are finally here.
Here. I saw you walk in the light, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive. You will be the last one I think about, the last one I think about.
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนู่น
Oh.
มันเป็นยังไงนะคะเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหม
เขาโม้ให้ฟังเนาะคือแบบว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะรับมีดเนี่ยเขาจะดูว่าคมไม่คมเนี่ยเขาก็เลยเอามีดเนี่ยมาตัดหินเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เป็นหินเป็นเหลี่ยมแต่อันเนี้ยคือเรื่องจริงครับ คือที่เขารับมีดสมัยโบราณรับมีดแล้วคมมากด้วยมีดตรงเนี้ย คือมันเป็นหินไม่เหมือนในรับได้คมมาก
อ๋อมีรอยจริงๆนะนั่นน่ะ
ใช่มีรอยรับอย่างเงี้ยครับ รับ
มีรอยรับมีดด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อไปที่น้ำตกตะเพินคี่กลางนะนี่เราคือตะเพินคี่ใหญ่เนี่ยเราเดินขึ้นมามันแบบมีน้ำตลอดทางเลยแล้วแบบมันสวยมากอ่ะเราเลยแวะถ่ายรูป <laughs> นานพอสมควรเลยนะแต่เดี๋ยวตะเพินคี่กลางเนี่ยต้องเดินไปอีกระยะหนึ่งเลย เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าก็นานอยู่อ่ะเดี๋ยวเราทำเวลานิดนึง เดี๋ยวมันจะเลทไปเยอะเนอะ เฮ้ยคุ้มค่ามากเลยที่เนี่ยทุกคนถ้าไปไม่ได้อยากให้มานะมาช่วงนี้ได้เลยมาช่วงสิงหา กันยาอะไรเงี้ยมาได้เลยนะถ้าเขายังเปิดอยู่นะแต่เขาน่าจะเปิดแหละ เพราะว่าถ้าไปไกลกว่านั้นนะอากาศมันดีก็จริงอะไรต่างๆมันดีก็จริงแต่ว่าคนมันจะเยอะทางมันไม่ได้เดินยากนะแต่มันจะมีความแบบต้องปีนป่ายหน่อยๆอย่างเช่นตรงนี้ก็ต้องปีนนิดนึง ปีนหินแต่ไม่ยาก ไม่เกินความสามารถนะครับ คุณพ่อที่มาได้อายุ65นะแต่แข็งแรงมาก เดินได้เหมือนกันจะถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่โอเค เห็นตรงนี้เป็นชั้นๆเลยนะ ดูดิมาทับถมกันมาเรื่อยๆเป็นชั้นๆเหมือนแพนเค้กอะ Pancake Rock ของทางนิวซีแลนด์นะถ้าใครเคยเห็น เนี่ยมันเป็นชั้นๆเห็นปะ มันได้ยินพูดเอง <laughs> ใจช็อตเกือบล้มมา ตรงนี้หินมันค่อนข้างมนเนอะมีโอกาสล้มสูงมากเลยต้องระวังนะเดินเรื่อยๆเพราะเราเดินย่ำน้ำมาด้วยแหละ เราเดินมาจากน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่นิดเดียวนะครับ มาเรื่อยๆเนี่ย ก็ผ่านน้ำตกที่ลื่นๆเมื่อกี้ ซ้ายมือข้างบนเนี้ยจะเป็นทางรถวิ่งนะทางที่เราลงมาแหละแต่ว่าทางค่อนข้างชัน สดชื่น นี่เราเดินกันมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ยังอยู่ระยะทางอีกเยอะเลยนะเพียงแต่เราเดินไปชมธรรมชาติไปมันก็เลยใช้เวลานิดนึง เมื่อกี้ไปโดนเหมือนโดนต้นไผ่อะไรเงี้ยที่มันมีแบบ พิษอยู่หน่อยๆเราเลยคันแบบคันที่ผิวเยอะมากเลย ถ้ามาใส่แขนยาวขายาวมานะครับแนะนำมากเลยนี่ประมาทไปหน่อย
ตัวอย่างที่ผิด ต้นไทรมันเริ่มเลย น่าจะกี่คนโอบอะปะ
โอ้โห10อะ ตอนนี้เราเดินประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ เดินไปถ่ายรูปไปเนอะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงขึ้นเขาอยู่นะเราก็พยายามเลาะริมห้วยมาเรื่อย เดี๋ยวอีกพักนึงเลยนะก็จะถึงตะเพินคี่กลางนะครับ อีกประมาณ3 กิโลก็จะถึงลานกางเต็นท์ก็เท่ากับว่าเดินประมาณ3 กิโลนิดๆแล้วเนอะ รวมๆก็ยังเดินสบายอยู่นะครับมีปีนป่ายนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเดินกันเกาะกันต่อเดี๋ยวไปเจอที่ตะเพินคี่กลางเลยแล้วกันนะยกเว้นมีอะไรที่แบบ น่าสนใจถ่ายให้ดู
Full stop.
Can't believe I live in
ภูเขาอย่างเงี้ย
อันนี้คือหอยหอมนะครับหอยภูเขาไปเผากินนะรักษาโรคหอบได้นี่ยังเป็นอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยเขาไป
midnight, such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest.
ต้นนี้นะครับดูใหญ่มาก โดนไฟเผา ในนี้นะครับมันมีต้นอยู่ข้างในอีกต้นหนึ่งนะจริงๆข้างนอกเนี่ยมันน่าจะตายแล้วแหละแต่ว่ามีต้นไทรไปขึ้นอยู่ข้างในนะนี่ เห็นนะ
Ooh, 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 you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms.
โอ้ยทุกคน ฝนตก อยู่ดีฝนก็ลงมาอย่างหนักเลย ตอนแรกนึกว่าเบาๆนะปรากฏว่าตกหนักเลย ยังไม่ถึงตะเพินที่กลาง
ระวังลื่นนะครับ
ฝนตกนี่จะลื่นมากนะครับ ฝนมาแบบนี้ต้องระวังน้ำป่าด้วยนะครับสังเกตสีน้ำสีอะไรให้ดีๆนะ เดี๋ยวเราต้องเร่งเดินแล้วนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่น้ำป่าจะมานะครับเจ้าหน้าที่เริ่มเร่งแล้วเพราะว่า ถ้ามาเนี่ยอันตรายมากจริงๆฝนมันตกแรงอยู่นะ ตรงนี้ก็สวย <laughs> สวยทุกที่เลยก็เลยทำให้เราช้า
ครับครับครับ
ยังบ้างชอบยัง เดินเปียก ลุยต่อ โหตรงนี้มันวะครับ
เหยียบตรงที่น้ำไหลอะค่ะพ่อมันจะไม่ลื่น
ตรงนี้ก็ได้นะ
อยู่ที่นะอยู่ที่นะ
พ่อระวังเหยียบ
ทุกคนกำลังเดินไปพร้อมผมเลยนะเนี่ย โอ้
แป๊บนึงครับ
โห สวย
อันนี้ครับ ขอได้ครับได้นะ
โอ้สวยมาก โอ้เรียวโคตร
นะครับ
บอกเลยว่าเรียวมาก นี่ตะเพินคี่กลางนะครับ โอ้สวยมากมันใหญ่นะสูงด้วยแต่ฝนตก
อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดในเพจ
สุดยอดจริง
เรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า <laughs> ฝนมันตก
ไปกันไปตรงนี้แหละ
โอ้ยอาจจะไม่มีรูปเจ๋งๆให้ดูนะเพราะฝนมันตกหนัก เอานี่ไปก่อนแล้วกันนะสวยจริงๆหายไปนู่นนะครับ สุดยอดมาก โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อแล้ว ไป
ไม่ไกลแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางที่ค่อนข้างทุรกันดารแล้วนะครับ แล้วฝนมันตกด้วยต้องระวังอาจจะไปถ่ายที่น้ำตกตะเพินคี่น้อยเลยนะแต่ขอเก็บกล้องแล้วก่อนแล้วกันนะปีนเขาค่อนข้างยากนะ โหดดีกว่าประมาณ15 นาทีนะในสุดเราก็ถึงน้ำตกตะเพินคี่น้อยแล้ว สวยมากน้ำตกนี้สวยจริงๆ นี่ สวยจริงๆนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะแต่ฝนยังตกอยู่เราจะถ่ายรูปจากกล้องใหญ่ให้ดูสวยๆไม่ได้นะครับมันเปียก เดี๋ยวเข้าไปใกล้ พี่เอ็มกับพ่อกำลังขึ้นไปนะเนี่ยอุ้ยเอ็มล้ม มันลื่นมากเลยนะทุกคนถ้ามาต้องระวังด้วย
ผมเริ่มครับ
ถึงแล้วนะครับ
ผมกลัว น้ำป่าอย่างเดียวแหละช่วงนี้
ตะเพินคี่น้อยนะ โหทำไมตะเพินคี่น้อยมันใหญ่กว่าตะเพินคี่ใหญ่
สบายแล้วครับนี่เดินขึ้นไปก็จะเป็นทางกลับนะครับ
สวยมาก แต่ต้องระวังลื่นมากๆเลยนะ หินเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะมีร่องแต่ว่าไม้เนี่ยมันจะลื่นนะเพราะไม้มันเนียน ว้าว สวยมาก เดี๋ยวไปใกล้ๆตรงนู้นดูนะว่าเป็นไง โอ้เสียงมันดีมาก โอ้สวยจริงๆครับ ตะเพินคี่น้อยนะครับ จากนี่ไปลานกางเต็นท์ไกลไหมครับ
500 เมตรครับ
500 เมตรโอ้ย500 เมตรถึงลานกางเต็นท์แล้วนะ ไม่ไกลเลย จริงๆเราไปที่ใหญ่แล้วกลับที่ใหญ่แล้วกลับไปรถแล้วขึ้นมาแล้วค่อยเดินลงมา <laughs> ใกล้หน่อย
ไปกว่าครับได้เลยแหละ
โอเคแต่ถือว่าดีมากนะเดี๋ยวไปสรุปกันแถวๆเต็นท์แล้วกันฝนตกอยู่
ได้ครับ
แต่ก่อนหรือว่าสมัยช่วงที่ไม่มีน้ำครับตรงนี้มีกิจกรรมโรยตัวด้วยนะแต่ว่า ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะทำอะไรพวกนี้ สวยจริง เราคงพักไม่นานหรอกเพราะว่า กลับไปเต็นท์น่าจะดีกว่าครับฝนมันตกเปียกไปหมดเลย
เขาใช้ลงตลาดเลยใช่ไหมฮะได้แล้วครับเดินง่ายแล้วครับเดินขึ้นไปแค่แยกแค่ตรงนี้ครับจะเป็นทางขึ้นไปที่ว่า เพราะว่ามันจะลื่นถ้าฝนตกมันจะลื่นหน่อย
สวยจริง เชเอ็มถ่ายรูปไว้ฝากนะ น่าจะรูปสวยๆอยู่ ลืมบอกไปนะครับเราเดินมาตั้งแต่ 8:30 ที่เที่ยงครึ่ง4 ชั่วโมงเต็มนะ อยู่นี่แหละ เราจะทำสถิติใหม่ตอนแรกทำ6 ชั่วโมงใส่ไม่ถึง <laughs> จะเดิน6 ชั่วโมง โอเคเดินต่ออีกหน่อยนึงนะครับอีก500 เมตรก็ถึงแล้วไปทางสบายแล้วครับจริงๆจากลานกลางเต็นท์ตะเพินคี่นั้นน่ะสามารถเดินมาที่น้ำตกตะเพินคี่น้อยได้นะ ก็คือเหมือนทางที่เราจะไปนั่นแหละเดินกลับมา นี่ น้ำตกตะเพินคี่น้อยนะ ลงทางนี้นั่นเอง ถ้ามอไซค์ไปนะครับ ไม่บอกไม่รู้เนี่ยมาได้เลย แล้วลานอยู่ไหน
ตั้งอย่างนี้
ข้างบนเหรอ มีไรมัน ผมไม่บอกไม่รู้มาทางนี้ได้เนี่ยจริง นี่ครับลานกางเต็นท์อยู่บนนู้น มีมานั่งเรียงอยู่หน้าเต็นท์ตรงนั้นอ่ะ มีทางเดินลงมานะอยู่หน้าเต็นท์เราเลยทางลง เดินไปเจอเต็นท์เลย แต่ตอนนี้เดินยากนะดินมันจะลื่นแล้วนะครับเพราะว่า มันเจอฝนเข้าไปแล้วรองเท้าเราก็เป็นอย่างนี้ สภาพ โอ้ดูวิวย้อนกลับไปดิ
โอ้
วิวย้อนกลับไปสวยมาก โคตรได้
โห แล้วหนึบทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย
มันเดินขึ้นเนินนี้ไปนะ เราเจอแม่ละแม่เห็นเราละ ดีใจยัง ดีใจยัง <laughs> ไหนขอดูหน้าหน่อยดีใจยัง สุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกที ตั้งแต่เข้าไปตอนแรกก็คือเดินเรื่อยๆเนอะสบายๆน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่เนี่ยเดินไม่ยาก แต่จากตะเพินคี่ใหญ่ไปตะเพินคี่กลางเนี่ยแรกๆก็จริงเฉยๆนะจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างไกลใช่ไหม แล้วก็จะอย่างที่เห็นในวิดีโอที่ผ่านๆมาคือว่ามันเริ่มมีการปีนป่ายอะไรมากยิ่งขึ้นนะประกอบกับฝนตกด้วยเราเลยต้องรีบเดินแล้วแบบมันต้องปีนป่ายพอสมควรหินค่อนข้างลื่นนะจนเธอตะเพินคี่กลางปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันสวยมากแล้วเราอยู่ใกล้ชิดน้ำตกมากเลยตะเพินคี่กลางหลังจากนั้นเราก็ต้องมีการปีนป่ายแบบโอ้โห แบบ ทางชันอย่างนี้เลยอะ ปีนป่ายตามหินไปนะถ้ามีคนช่วยฉุดช่วยดึงหรือว่าส่งผ้าส่งเชือกให้ดึงขึ้นมาก็จะง่ายขึ้นหรือส่งไม้ trekking ให้จับไต่ขึ้นมาก็จะง่ายขึ้นนะแต่ต้องระวังลื่นมากๆเลยมันลื่น ยิ่งฝนตกยิ่งลื่นเลยนะครับเราต้องทำเวลาด้วยเนี่ยมันยิ่งลนนะเวลาเดินจริงๆแล้วก็เดินมาถึงตะเพินคี่น้อยไอ้ตะเพินคี่กลางมาน้อยเนี่ยทางโหด โหดเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินไปนะ ถ้าค่อยๆไปหรือว่ามีแรงอะไรก็ยังไหว อย่างผมน้ำหนักตัวเยอะก็ยังเดินไหวนะ หลังจากตะเพินคี่น้อยเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเป็นการเดินกลับขึ้นมาที่ลานกางเต็นท์มันจะมาหนักหน่วงก็ตรงที่มาเดินทางที่มันใกล้ถึงลานแล้วเป็นทาง ดินของชาวบ้านที่ทำไว้นะครับมันติดรองเท้าดินอ่ะฝนมันตกแล้วมันเปียกมันติดรองเท้าเนี่ยโหเนี่ยโหดมันหนัก รองเท้ามันหนักนะมันก้าวไม่ออกแต่รวมๆแล้วโอเคมากถ้าอยากแนะนำอะไรก็ผมได้แผลมาด้วยได้แผลที่มือพอดีหินมันคมมากอะแล้วมันล้มเอมก็ล้มเพราะมันลื่น ก็อาจจะต้องระวังตรงจุดนี้นะครับเกิดแผลได้จะจับตัวจะนู่นจะนี่ ระวังด้วยแล้วก็อีกอันที่สำคัญคือต้นไม้อะครับ พยายามอย่าถ้าไม่โดนได้ก็จะดีนะมันอาจจะมีพิษหรือมีอะไรอยู่ผมไปโดนต้นไผ่เข้ามั้ง คันทั้งแถบเลยแถบซ้ายตั้งแต่ขายันแขนคันแบบ คือคันอยู่ข้างในอะยาหม่องทาแก้ก็ไม่ได้ไม่หายอะ แล้วซอฟเฟลจะเอาไปฉีดด้วยก็ดีนะครับพอดีวันนี้ฝนมันตกอากาศมันเย็นๆไม่ค่อยมีเหงื่อก็เลยไม่ค่อยมีแมลงอะไรมาตอมแต่จริงมีแมลงนะแต่ที่นี่ไม่มีทากแล้วก็ไม้ trekking มีจะดีมากเลยนะมันเดินสบายขึ้นแล้วก็แต่มันจะเป็นปัญหาตอนทางชันๆอ่ะมันอาจจะเป็นภาระเรานิดนึงนะต้องเป็นไม้ trekking ที่แบบพับออกพับเข้าง่ายก็จะดีแล้วก็เสื้อกันฝนมีก็ดีนะครับตัวใหญ่ๆที่คลุมทุกอย่างเลยก็จะสบายเวลาเดินแล้วไม่ต้องห่วงว่าฝนจะตกแล้วพอฝนตกเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนดูนะแต่ก็ประมาณเท่าที่เห็นนั่นแหละ สามน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่กลางน้อยเนี่ยสวยมากจริง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาเองมาสัมผัสเองนะครับ สวยมาก แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าครั้งหน้าPaParPaiจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย